เอาแล้วนะพอสอนสความเดิมตอนที่แล้วเนี่ยหลังจากไอ้พระเอกมันก็ไปหาลูกน้องเนาะซึ่งลูกน้องคนนี้ก็น่าจะเป็นลูกน้องที่กำลังแบบโกงหรือทำอะไรสักอย่างกับพระเอกอะแล้วไอ้พระเอกก็มาคุยด้วยลูกน้องเนี่ยก็บอกว่าตนเนี่ยไม่ได้โกงแล้วก็ไม่ได้มีส่วนยุ่งเกี่ยวอะไรกับพวกแบ็คแบมบ้าเลยพี่ไม่เชื่อจริงๆหรอไอ้พระเอกมันก็บอกเนาะว่าจะเชื่อได้ยังไงนายขี้โกหกจะตายนี่ตอบตรงๆว่านายเอาทองพวกนั้นไปไว้ไหนลูกน้องเนี่ยมันก็ตอบไปตรงๆเนาะว่ามันไม่ได้ทำจริงๆในขณะที่พระเอกเนี่ยกำลังหาข้อเท็จจริงเนาะว่าลูกน้องเนี่ยไม่ได้เอาไปหรือเปล่าตอนนี้พระเอกมันก็ดูเหมือนแบบจะล่อยหลอละดูเหมือนจะเชื่อจริงๆว่าลูกน้องคนเนี้ยอาจจะไม่ได้เอาทองไปอยู่ดีๆพนักงานเนี่ยก็เดินเข้ามาเนาะพนักงานก็มารินเหล้าไอ้ลูกน้องที่เห็นพนักงานเนี่ยก็แบบอุ้ยทำไมพนักงานคนนี้หน้าตาดีจังไอ้พระเอกที่ลองมองเนี่ยก็ตกใจเลยเพราะว่าพนักงานคนนี้คือไอ้นายเอกนั่นเองพระเอกก็ไม่เข้าใจนะว่านายเอกมาได้ยังไงอยู่ดีๆลูกน้องของพระเอกเนี่ยก็เดินเข้ามาแล้วก็บอกไปเนาะว่าเขาเนี่ยอยากจะมาฟังแผนการของพวกคุณด้วยเพราะเขาไม่เชื่อใจที่จะให้คุณอยู่คนเดียวแล้วเขาก็บอกว่าเป็นข้อตกลงผมสามารถพาเขามาได้ใช่ไหมพระเอกเนี่ยก็เลยตอบตกลงเนาะไอ้ลูกน้องที่ผมด้านหน้ามันยาวๆเนี่ยพอเห็นไอ้นายเอกเนี่ยก็เป็นชื่นอกชื่นใจเนาะเป็นโอเมก้าหรือเปล่าหนูทีนี้ก็อยากจะลวนลามเขานายเอกก็บอกว่าตนเป็นเบต้านางเนี่ยก็เลยแบบอ๋อเบต้าเหรออยากลองแบบใหม่พอดีเลยสนใจไหมคืนนี้ว่างหรือเปล่าไอ้พระเอกที่เห็นว่าลูกน้องตัวเองเนี่ยกำลังลวนลามนายเอกเนาะหยิบปืนขึ้นมาเลยจ่าดีนะไม่ยิงหัวฮีเนี่ยก็บอกไปเนาะว่าพนักงานคนนี้ของฉันและฉันจองแล้วอย่าไปยุ่งอะไรกับเขาเด็ดขาดก็คือโกรธเวอร์หึงเวอร์ ลูกน้องเนี่ยก็เลยตอบตกลงเนาะก็ไม่รู้อ่ะก็แบบเห็นว่าหน้าตาดีก็อยากจะกินด้วยพระเอกเนี่ยก็เลยบอกให้ไอ้นายเอกอ่ะที่กำลังปลอมตัวเป็นพนักงานชงน้ำเนี่ยมานั่งตักฉันนายเอกมันก็ต้องทำเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันโป๊กระเทยไงอีนายเอกเนี่ยก็ไปนั่งตักพระเอกพระเอกเนี่ยก็ถามว่าชื่ออะไรนายเอกก็บอกว่าตนเนี่ยชื่อเวนเดลี่พูดไม่ทันขาดคำเนาะอีพระเอกเนี่ยก็ซบซาบนายเอกเลยก็จับนายเอกมาจูบมาอมเวอร์อีนายเอกของเราก็ตบไปที่หน้าหนึ่งทีเลยเพราะไม่อยากโดนลูกน้องเนี่ยก็งงเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะพนักงานชงน้ำมันสามารถทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอจะไม่โดนฆ่าตายใช่ไหมเนี่ย อีพระเอกมันก็ยิ้มแล้วก็หัวเราะแล้วก็บอกว่าเป็นคนชอบความรุนแรงสินะดีเดี๋ยวนี้จะเจอจัดหนักพระเอกเนี่ยก็อมปากนายเอกรอบหนึ่งก็หลังจากที่อมไปอมมาเนาะอยู่ดีๆแผ่นดินมันก็ไหวนายเอกก็เลยงงว่านี่อยู่เขตแผ่นดินไหวอย่างนั้นเหรอ ลูกน้องเนี่ยมันก็บอกว่าใช่แถวนี้เนี่ยแผ่นดินไหวตลอดเลย ไม่ค่อยมีกิจการมาสร้างที่นี่หรอกเพราะว่าแผ่นดินแทบจะไหวทุกๆเดือนบางเดือนเนี่ยก็รุนแรงถึงขั้นตึกถล่มเลยไม่ค่อยมีใครมาเปิดธุรกิจที่นี่หรอก นายเอกที่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็พอจะเข้าใจแล้วเนาะปัญหาที่พระเอกเจอตอนนี้คืออะไรฉันว่าบางทีแล้วของที่นายกำลังตามหาน่ะอาจจะอยู่ที่นี่ก็ได้นะอยู่ที่ตึกนี้มันถูกซ่อนที่ตึกนี้อย่างแน่นอน พระเอกก็เลยถามทำไมถึงคิดแบบนั้นนายเอกเนี่ยก็บอกไปเนาะว่าที่ที่อันตรายที่สุดอาจจะเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับของไม่แน่นายก็ลองเช็คดูที่นี่ดูสิ เผื่ออาจจะมีก็ได้นะพระเอกมันก็เลยน่าสนใจเนาะก็เลยกะว่าจะเช็คที่นี่แล้วนายเอกอยู่ดีๆก็ยื่นข้อเสนอหนึ่งมาว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะออกไปเช็คคนเดียวพระเอกที่ดีเนี่ยก็คือจ้องทะมึงเลยแล้วก็บอกว่าไม่อนุญาตให้ไปไหนคนเดียวเด็ดขาดเพราะว่ารู้นะว่ามีแผนจะหนีใช่ไหม นายเอกที่เห็นหน้าไอ้พระเอกเนี่ยก็กลัวเลยเนาะคือนี่เขามองฉันเป็นยังไงเนี่ยเขาอยากจะฆ่าฉันหรือเปล่าพระเอกหลังจากคุยกับลูกน้องเสร็จเนี่ยก็อุ้มนายเอกเนาะกะว่าจะไปมีเยเย่มารุโกะซึ่งก็ขอไม่พูดแล้วกันเพราะทั้งสองคนเนี่ยก็เยเย่มารุโกะกันจริงๆก็หลังจากเยเย่มารุโกะกันเนี่ยตอนนี้มันก็ยังเป็นเวลาเที่ยงคืนกว่าเนาะ ทุกคนเขาก็ยังไม่หลับไม่นอนเพราะทุกคนเขาก็ยังปาร์ตี้ดีก็มีเสียงระเบิดเนี่ยดังขึ้นซึ่งคนที่เป็นคนโยนระเบิดเนี่ยก็คือนายเอกนั่นเองพอระเบิดมันระเบิดใช่ไหมแล้วพื้นมันแตกเนี่ยก็ปรากฏว่าตรงพื้นเนี่ยมีทองเต็มไปหมดเลยหรือเรียกสั้นๆก็คืออีลูกน้องคนนั้นฝังทองเอาไว้นายเอกเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าสามารถเคลียร์ปมที่พระเอกอะกำลังสืบสวนมาตลอดได้แบบแป๊บเดียวก็คือเคลียร์ได้เลยนายเอกมันก็เป็นคนที่เก่งเอาเรื่องอยู่หลังจากที่ทั้งสองคนเนี่ยเคลียร์เรื่องกันเสร็จเนาะอีพระเอกเนี่ยก็จับนายเอกเนี่ยลากมาแล้วก็มาเยเย่มารุโกะจ้ะไม่รู้ว่ามันไปเหืออะไรของมันมันอาจจะเมาเหล้ามั้งมันเนี่ยก็เยนายเอกเนาะจนว่านายเอกเกือบจะรูฉี่แล้วก็การเยกันรอบนี้เนี่ยอีพระเอกอะมันเหมือนมันคุมตัวเองไม่ได้แบบแปลกๆอยู่ดีๆมันก็ไปกัดต่อมของนายเอกซะงั้นอะซึ่งนายเอกก็เป็นสลบลงไปเลยหลังจากผ่านฉากการมีชี่มีเซิงของไอ้พระเอกกับนายเอกภาพนั้นก็ตัดไปอีกวันหนึ่งวันนี้เนี่ยทุกคนก็ประชุมกันเนาะเพื่อที่จะหาตัวเควนตินนั่นเองเพราะรู้สึกเหมือนกับว่าเป้าหมายอยู่ใกล้แต่ทำไมเราไม่เจอสักทีนะอยู่ดีๆเนี่ยก็มี location หนึ่งเนี่ยเป็นสีแดงๆขึ้นมาเนาะซึ่ง location เนี้ยอยู่ใกล้ๆกับคอนโดเก่าของนายเอกเลยนายเอกก็มีความรู้สึกว่าเป็นไปได้เหรอที่เควนตินจะไปอาศัยอยู่แถวๆนั้นน่ะพระเอกเนี่ยที่เห็นอย่างนั้นน่ะก็ตกใจอยู่ใกล้กว่าทีเลยนี่นะ พระเอกเนี่ยก็เลยกะว่าจะพานายเอกไปสำรวจที่นู่นน่ะเนาะ พอมาเนี่ยอันดับแรกเลยก็ไปที่ร้านกาแฟก่อนไปดูว่ามีอะไรเกิดขึ้นถามกับคนใกล้ตัวจะได้หาข้อมูลง่ายนายเอกเนี่ยก็มาแล้วถามว่าช่วงนี้นะมีใครใหม่ๆเข้ามาหรือเปล่า เจ้าของกาแฟก็บอกว่าไม่มีนะถ้าจะใหม่สุดเนี่ยก็คงจะเป็นลูกชายของฉัน ไซน่ะให้ฉันเรียกเขามาหานายไหม นายเอกที่ดินก็งงเจ้าของร้านกาแฟมีลูกชายด้วยเหรอ พอลูกชายเดินลงมาเนี่ยนายเอกเนี่ยก็เป็นช็อกเป็นใจเลยเพราะว่าไซหรือว่าหนุ่มคนนี้เนี่ยคือเป็นตำรวจไงแล้วไล่จับฉันมาตลอด10 ปีเลยไอ้ไซเนี่ยก็แอบตกใจเหมือนกันเนาะคนพ่อเนี่ยก็เลยกะว่าจะไปเข้าเอาของให้ก็เลยเรียกแบบไอ้น้องคนเล็กอะให้เข้าไปด้วยพอทั้งสองคนเนี่ยเข้าไปพฤติกรรมของนายเอกกับไอ้ตำรวจคนนี้เนี่ยก็คือเปลี่ยนไปเลยอีตำรวจเนี่ยก็จะจับตัวนายเอกนายเอกก็ถือปืนมาขู่เพราะถ้าจับตัวเนี่ยฉันยิงแกแน่พระเอกเนี่ยก็ไม่เข้าใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนาะก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้นหรอรู้จักกันหรอ นายเอกก็บอกว่าใช่ตลอด10 ปีเขาไล่จับฉันตลอดเขาเป็นตำรวจคนเดียวที่เข้าใกล้ฉันตลอดเขามีข้อมูลมากๆควรจะระวังเขาให้ดีๆไอ้พระเอกเนี่ยก็แอบตกใจเหมือนกันเนาะเป็นไปได้ยังไงอะทำไมถึงมีอะไรแบบนี้อยู่ที่เมืองหนุ่มคนนั้นน่ะก็บอกให้นายเอกยอมมอบตัวเถอะ assassin จินเพราะว่าเธอเนี่ยฆ่าคนไม่รู้อีโหน่อีเหน่เลยเธอสมควรจะต้องติดคุก10 ปี10 ร้อยปีแต่พออีคนพ่อเนี่ยมันเอาไวน์มาเนาะสถานการณ์ทุกอย่างเนี่ยก็ดูเป็นปกตินายเอกกับไอ้ตำรวจเนี่ยก็จับมือกันเนาะแบบทำความรู้จักกันเพราะว่าเรื่องพวกนี้จะถูกเปิดเผยไม่ได้ดูเหมือนกับว่าหนุ่มคนนี้เนี่ยก็จะไม่ได้บอกพ่อนะว่าตัวเองเป็นแบบตำรวจพิเศษอะทุกคนเนี่ยก็เลยกินเลี้ยงฉลองกันเนาะอีตำรวจเนี่ยก็จ้องตานายเอกเนี่ยเป็นมันเลยเพราะว่าชีอยากจะจับตัวนายเอกเข้าคุกเข้าตารางสุดๆหนุ่มคนนั้นก็ถามว่านายเอกกำลังทำอะไรหรอมาทำงานกับฉันไหม นายเอกก็บอกว่าไม่ฉันมีงานทำแล้วพระเอกที่เห็นว่าประโยคสนทนาเนี่ยมันดูแปลกๆเนาะก็เลยบอกว่าเขาทำงานกับฉันและเขาเนี่ยอยู่ภายใต้การดูแลของฉันไม่ต้องเป็นห่วงเขาหรอกนะ อีตำรวจเนี่ยก็เลยเริ่มเบี่ยงเบนความสนใจเนาะจากตอนแรกสนใจนายเอกก็เริ่มอยากจะรู้ว่าอีหนุ่มคนเนี้ยเป็นใครอยากรู้ว่าอีพระเอกเป็นใครทำไมถึงดูมั่นจังแล้วถ้าอยู่กับนายเอกได้ก็แสดงว่าต้องเป็นนักฆ่าเหมือนกันสินะงั้นฉันก็จะได้จับทั้งสองคนให้รู้แล้วรู้รอดหลังจากกินเลี้ยงเสร็จเนี่ยนายเอกก็ออกมาจากร้านเนาะแล้วก็จะมีอีคนนึงเนี่ยตามมาด้วยก็คืออีตำรวจนั่นแหละอีตำรวจพิเศษมันก็ตามมาทำไมไม่รู้อีตำรวจพิเศษเนี่ยก็สังเกตว่ามีพวก assassin เนี่ยเต็มเมืองไปหมดเลยทำไมตอนแรกถึงไม่มีแต่พอหนุ่มคนนี้มาทำไมถึงมีแสดงว่าต้องเป็นองค์กรใหญ่แน่ๆเลย อีตำรวจพิเศษเนี่ยก็เริ่มสนใจละสนใจมากๆเลยว่าพวกเนี้ยคือใคร ตำรวจพิเศษเนี่ยก็เลยเข้าไปใกล้นายเอกแล้วอยู่ดีก็เอาตัวนายเอกเนี่ยไปกอดเนาะแล้วก็บอกประกาศกับทุกคนเลยว่านายเอกอ่ะเป็นแฟนผมอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเขาก็แบบอุ๊ยเป็นแฟนกันหรออะไรอย่างเงี้ยพอทุกคนในเมืองอ่ะรู้จักอีตำรวจพิเศษคนนี้นะเว้ยแต่นายเอกไม่รู้จักนายเอกคืองงมากว่าเป็นไปได้ยังไง10 ปีอ่ะตลอด10 ปีแทบจะไม่เคยเห็นเขาเลยแต่ทำไมทุกคนในเมืองดันรู้จักพระเอกที่เห็นว่าไอ้หนุ่มคนนั้นอะเอานายเอกไปกอดก็เป็นหึงเป็นห่วงเป็นเครียดจะเอาปืนไปยิงหัวแต่นายเอกเนี่ยก็บอกเนาะว่าแบบปล่อยไปก่อนเพราะว่านายเอกมันก็สงสัยไอ้ตัวหนุ่มคนนี้เหมือนกันรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างผิดปกติกับตัวของเขาหลังจากกลับมาบ้านเนาะนายเอกมันก็ยังรู้สึกสงสัยเกี่ยวกับตัวของไอ้ไซไม่หยุดอะว่าทำไมมันถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นตลอด10 ปีทุกคนรู้จักเขาเหรอแต่10 ปีฉันไม่เคยรู้จักเขาเลยนะคุณลุงซูเขาจะต้องรู้เรื่องนี้แน่ๆเลยนายเอกก็กะว่าจะไปหาคุณลุงกาแฟเนาะแล้วก็ถามเรื่องของไอ้หนุ่มคนนี้ให้รู้แล้วรู้รอดเลยว่าเขาเป็นใครมาจากไหนตลอด10 ปีเนี่ยเขาไปเรียนที่ต่างประเทศเหรอพอนายเอกเข้าไปที่ร้านกาแฟก็ปรากฏว่าไม่เจอลุงซูเนาะแต่เจอไอ้ไซแทนกำลังนั่งกินกาแฟอยู่ไอ้ไซก็ถามว่ามาทำไมหรอติดใจฉันหรอนายเอกก็บอกว่าฉันไม่ได้สนใจนายฉันจะมาหาพ่อของนายพ่อของนายอยู่ไหนฉันอยากคุยกับเขาอีตำรวจคนนั้นเนี่ยก็ไม่ให้คุยด้วยเนาะก็เลยบอกว่านายสงสัยสินะว่าตลอด10 ปีมาฉันคือใครทำงานอะไรทำไมทุกคนรู้จักฉันแต่นายไม่รู้จักนายเอกเนี่ยก็เริ่มเครียดแล้วรู้สึกเหมือนกับว่าอีนี่มีไพ่เหนือกว่าหรือเปล่านายเอกก็บอกพ่อนายอยู่ไหนฉันจะคุยกับพ่อนายอีหนุ่มไซเนี่ยก็บอกงั้นก็ต้องแลกกันสินายก็บอกฉันว่าคนคนนั้นคือใครแฟนนายเขาใช่แฟนนายไหมแล้วเขาทำรอยมาร์คให้นายเหรอองค์กรของพวกนายคือองค์กรอะไรกันแน่ นายเอกมันก็บอกไม่ใช่เรื่องของนายอย่ามาเจือกอีตอนรอพิเศษที่ได้ยินก็เลยขำเลยเนาะก็เลยบอกไปว่าแล้วถ้าเป็นอย่างนี้ล่ะจะเจือกได้ไหมอยู่ดีๆชีก็ปล่อยกลิ่นฟีโรโมนใส่ตัวนายเอกอะทุกคนนายเอกที่ได้กลิ่นฟีโรโมนเนี่ยก็งงแล้วก็ตกใจเลยเนาะทำไมถึงต้องปล่อยกลิ่นฟีโรโมนด้วยล่ะคือแบบนี้มันผิดกฎหมายไม่ใช่หรอนายเอกก็รีบเป็นหนีเลยเพราะว่านายเอกมันออกมามันกะว่าจะมาซื้อของไงถ้ามีกลิ่นฟีโรโมนติดตัวเนี่ยแล้วพระเอกได้กลิ่นอ่ะต้องเป็นปัญหาแน่ๆเลยเพราะว่าวันนี้ต้องนอนกับเขานายเอกมันก็รีบวิ่งหนีแล้วก็รีบมาล้างเนื้อล้างตัวอาบน้ำเนาะเพราะว่ากลัวว่าจะมีกลิ่นฟีโรโมนติดถ้าพระเอกจับได้อ่ะต้องมีปัญหาแน่ในระหว่างที่นายเอกกำลังอาบน้ำเนี่ยก็คืออาบทั้งเสื้อเลยเนาะล้างให้มันหมดพอนายเอกหันไปทางขวาเนี่ยก็คือตกใจเลยเพราะดูเหมือนกับว่าอีพระเอกจะอยู่ในห้องน้ำมาตลอดอีพระเอกเนี่ยเลยถามเลยเนาะกลิ่นอะไรนายเอกมันก็ไม่ตอบทีนายเอกมันก็อ้ำอึ้งเพราะว่าไม่รู้ว่าจะแบบแก้ตัวยังไงอะแก้ตัวไปก็คงเหมือนช่วยอะไรไม่ได้ พระเอกที่ได้กลิ่นเนี่ยก็คือรู้เลยว่ามันกลิ่นของไอ้ไซนี่แกแอบไปเอากับมันมาเหรออีพระเอกมันก็เริ่มข้างๆเนาะมันก็เริ่มแบบเป็นแบบโกรธๆอะนายเอกเนี่ยก็พยายามจะปฏิเสธเนาะแต่ก็รู้แล้วแหละว่าไม่น่าจะทันพูดความจริงให้ตายแต่ถ้าไม่มีหลักฐานยังไงเขาก็คงไม่เชื่อ วันนี้ฉันคงจะต้องสู่ขิตในวันที่ดื้อสินะเอาล่ะเรื่องราวจะเป็นยังไงเนี่ยก็ติดตาม EP หน้าโลด สำหรับวันนี้นะNOAH-BLก็ต้องขอตัวลาไปก่อนหวัดดีจ้า